ขอบคุณ แม่ทาพ่อเอแม่ฮายแล้วก็แม่สุนะครับมากๆแล้วก็พี่ลิงด้วยครับ ที่แบบ คอย สอนในหลายๆเรื่องครับจน มาถึงวันนี้ครับ ไม่สามารถหาได้ที่ไหนเลย ได้มาเจอสิ่งดีๆครับแล้วก็ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัว ที่คอยผลักดันแล้วก็คอย support มาตลอด ในวันนี้ก็ อยากจะขอบคุณอีกสักครั้งครับทุกๆท่าน
เชื่อว่านี่คงเป็นภาพที่ทำให้แฟนๆรายการกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่และใจหายไม่น้อยเลยเลยครับเพราะตลอดระยะเวลา สองร้อย สมัยที่เราได้เห็นเด็กหนุ่มคนนี้เติบโตขึ้นจนวันนี้เขาได้กลายเป็นที่รักครองหัวใจของคนไทยทั่วประเทศด้วยน้ำเสียงอันไพเราะและหัวใจที่บริสุทธิ์มีแต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จนมาถึงวินาทีนี้กับการยุติบทบาทการเป็นแชมป์ของไรอันก็เพื่อมอบโอกาสให้กับผู้อื่น และสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เขาเดินทางมาถึงทุกวันนี้ก็ด้วยคำสอนจากพิธีกรและคณะกรรมการที่คอยให้ความรู้และแนะนำเขาตลอดมา